ชาวเน็ตเทียบช็อตต่อช็อต เสื้อผ้าของใช้แตงโมและกระติกเหมือนกันเป๊ะมาก หลายคนยังคงสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโม นิดา แม้จะฟังคำแถลงของผู้จัดการส่วนตัวกติกกันไปแล้ว แต่หลายคนก็พูดตรงกันว่ายิ่งฟังก็ยิ่งสงสัย ต่างวิพากษ์วิจารณ์ผู้จัดการเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ทางด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์บอกว่าสามารถพูดได้ไม่ต้องกลัวฟ้อง เพราะเป็นการแถลงแบบสาธารณะแต่ในวันนี้เราจะพาไปส่องภาพระหว่างแตงโมกับกติก ที่ชาวเน็ตนำภาพเดี่ยวของทั้งคู่มาเปรียบเทียบแบบช็อตต่อช็อต สังเกตชุดของพวกเขาที่เหมือนกันเป๊ะ แถมมีรองเท้าและแว่นตาด้วย ที่กติกใส่ก็เหมือนเสื้อผ้าที่แตงโมเคยใส่ แสดงว่านำเสื้อผ้าแตงโมมาใส่ต่อหรือไม่ ทำให้สงสัยกันต่อว่าต้องสนิทกันขนาดไหน หรือเป็นที่ยืมใส่ต่อกันหรือเปล่า ชุดที่กติกใส่ไปให้คำปากคำวันแรกก็เป็นชุดที่แตงโมใส่มานานแล้ว พีคสุดที่ของใช้อย่างแว่นตาที่กติกใส่ในวันแถลงข่าว เหมือนแว่นที่แตงโมใส่ถ่ายรูปบนเรือวันเกิดเหตุ แต่ก็อาจจะซื้อเหมือนกันก็ได้ หรือแตงโมยืมกติกไปใส่หรือเปล่า ทั้งนี้แฮชแท็กกติกพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยอันดับหนึ่งอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com